สวัสดีครับ เรื่อง list นะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ จริงๆแล้วข้อมูลที่เป็นแบบชุด หรือข้อมูลที่แบบลำดับนะฮะในภาษา Python เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะฮะแต่ list เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานของข้อมูลที่มีความสำคัญ แล้วก็การใช้ method นะครับการใช้ฟังก์ชันในโมดูลต่างๆเนี่ยมักจะอ้างถึงข้อมูลประเภท list ด้วยนะฮะคราวนี้ลองดูนะครับว่าถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์นะครับระดับมัธยมเนี่ยเราเจอประโยคคณิตศาสตร์แบบนี้ครับสมมติว่าบอกว่ามี s นะครับสมมติ s อันนี้เป็นเซตครับเครื่องหมายตัวนี้เป็นเซตนะฮะปีกกาเป็นเซตนะฮะถ้า s นะครับเป็นเซตของ x ยกกำลังสองนะ x ยกกำลังสองนะครับโดยที่ x เป็นสมาชิกของ n นะครับเมื่อ x เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ไปจนถึงสิบนะฮะเจอประโยคคณิตศาสตร์แบบนี้นะฮะอันนี้มีความสำคัญมากเลยในการเรียนต่อขั้นสูงนะฮะระดับม.ปลายเจอประโยคคณิตศาสตร์แบบนี้นะฮะเราควรจะเปลี่ยนประโยคคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับให้เป็นข้อมูลให้ได้ครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยนข้อมูลนี้นะฮะประโยคคณิตศาสตร์นี้ให้เป็นข้อมูลแบบ list ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผมเขียนแบบนี้ครับสร้าง s ขึ้นมานะฮะสร้าง s ขึ้นมานะครับเป็น list ว่างนะฮะนะก็ใช้ square bracket ตัวนี้นะครับเป็น list ว่างจากนั้นเนี่ยก็ให้ x นะครับวนลูปเข้าไปครับ x เนี่ยตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบครับแล้วในนี้เก็บเลยครับเก็บ s นะครับบวกเท่ากับนะนี่คือเพิ่มค่าเข้าไปเพิ่มค่า x ยกกำลังสองแล้วก็เติมเข้าไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้เรียบร้อยเลยครับได้เป็นเซต นะฮะได้เป็น list นะฮะเรียกว่า list ก่อนนะฮะเป็น list ของ s ตัวนี้นะครับจากนั้นครับเราต้องการเปลี่ยนตัวนี้นะฮะเปลี่ยน list ที่ได้เนี่ยให้กลายเป็นเซตก็ไม่ใช่เรื่องยากครับก็ไปใช้ method เปลี่ยนให้เป็นเซตนะฮะอันนี้ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนประโยคทางคณิตศาสตร์ที่เราเรียนนะครับและนำความรู้คอมพิวเตอร์มาใช้นะฮะเปลี่ยนเป็นข้อมูลแบบนี้และจริงๆแล้วข้อมูลประเภท list นะครับเก็บข้อมูลได้หลายชนิดครับเก็บ string ก็ได้เก็บอักขระก็ได้เก็บเป็น object ก็ได้นะครับแต่การเก็บเป็นแบบตัวเลขเนี่ยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ประมวลผลได้ง่ายนะครับใน list นะครับยังมีฟังก์ชันและ method ต่างๆอีกมากมายเลยนะฮะเราสามารถนำพวกนี้ไปประยุกต์ได้ไม่ยากครับอย่างเช่นว่าตัวนี้นะครับ append ตัวนี้นะครับใช้เพิ่มข้อมูลเข้าไปใน list นะนอกจากใช้ตัวดำเนินการบวกแล้วนะครับยังใช้ method เพิ่มข้อมูลเข้าไปได้อีกด้วยครับหรือ clear ครับเป็นการลบข้อมูลที่อยู่ใน list นะฮะหรือแบบนี้ครับ copy เป็นการคัดลอกข้อมูลใน list นะฮะหรือเขาครับตัวนี้ใช้เยอะเลยนะฮะใช้ในการนับสมาชิกที่อยู่ใน list นะฮะโดยในนี้นะครับเราจะใส่ option เข้าไปนะฮะนะใส่ argument เข้าไปว่าเราต้องการจะนับสมาชิกที่เป็นค่าใดนะฮะหรือแบบนี้ครับ reverse นะฮะสลับข้อมูลหลังมาหน้า นะฮะ len ตัวนี้นะครับใช้นับจำนวนข้อมูลที่อยู่ใน list นะฮะ sort ครับใช้เรียงข้อมูลใน list นะฮะและเราสามารถที่จะเรียงข้อมูลเนี่ยเราให้เรียงกลับหลังมาหน้ากับหน้าไปหลังได้ด้วย นะอันนี้ก็เป็น method ที่เกี่ยวกับ list นะฮะคราวนี้ลองดูนะครับว่าถ้าเรามีข้อมูลเป็นตัวเลขครับเช่นการประยุกต์ทางคณิตศาสตร์นะฮะในม.ปลายเรียนแบบนี้ครับ ลักษณะของเมทริกซ์ จริงแล้วถ้าเรียนเมทริกซ์ตัวนี้นะฮะถ้าเราเขียนโปรแกรมพวกภาษา Java หรือภาษา C ก็บอกว่าเป็น array สองมิติ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาษา Python นะครับเราสามารถมอง list นะฮะ ให้เป็นลักษณะของ array สองมิติก็ได้ครับ สามารถนำ list นะครับมาแทนข้อมูลผมใช้คำว่าแทนข้อมูลนะฮะ มาแทนข้อมูลแบบ array ก็ได้ มันถ้าเป็นแบบนี้เก็บยังไงครับ ก็บอกว่าสร้าง list A ครับแต่ list A นะฮะมีสมาชิกเป็น list อีกทีนึงครับ นะเขียนได้แบบนี้เลยครับบอกว่า list A นะ list A นะครับเนี่ยฮะในนี้นะครับประกอบด้วยสมาชิกสามตัวตัวที่หนึ่งก็เป็น list ครับนะเก็บสอง สาม หนึ่งนะตัวนี้นะฮะอันนี้เรียกว่าผมเรียกว่าตัวที่หนึ่งแต่ว่าเวลา index มันอ้างนะฮะตัวนี้จะเรียกว่าตัวที่ศูนย์ใช้ index เป็นศูนย์นะนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะนี้ก็เป็นตัวอย่างการประยุกต์ทางคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวลองดู วิธีการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ประมวลผลกับ list ง่ายๆนะครับลองดูตัวอย่างอีกสองตัวอย่างต่อไปนี้เลยนะครับ ในภาษา Python เองนะครับก็มี method ต่างๆนะครับหรือฟังก์ชันต่างๆในการกระทำแบบข้อมูลแบบ list เนี่ยเยอะมากนะฮะสมมุติว่าถ้าเราลืมนะครับเราจำพวก method ต่างๆไม่ได้นะฮะและเรามีความรู้จากภาษาอื่นๆเราอยากจะลองเขียนโปรแกรมก็สามารถนำความรู้พื้นฐานในภาษาอื่นมาใช้ได้ครับ สมมุติว่าผมต้องการจะสร้าง list A ขึ้นมานะฮะและให้ list A นี้นะครับ เป็นข้อมูลที่เกิดจากการสุ่ม นะสมมติว่าต้องการสุ่มตัวเลขจำนวนยี่สิบตัวเป็นเลขจำนวนเต็มนะเป็นเลขตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบนะฮะเพราะฉะนั้นเราสร้าง list ว่างขึ้นมาก่อนนะครับ พอสร้าง list ว่างขึ้นมานะฮะ จากนั้นเราก็สุ่มข้อมูลยี่สิบตัวเนี่ยเติมเข้าไปในนี้นะฮะ เราอาจจะใช้ method ในการเติมข้อมูลก็ได้นะครับหรือใช้วิธีการใช้วิธีเครื่องหมายบวกก็ได้ตัวดำเนินการบวกนะฮะผมต้องการสุ่มยี่สิบตัวก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ for นะครับผมว่า i เป็นตัวนับ i in นะครับ range นะฮะสุ่มยี่สิบตัวครับ ยี่สิบตัว นะในการสุ่มนี้ทำอะไรครับ ในการสุ่มนี้นะฮะผมก็บอกว่าให้ a นะครับตัวนี้นะครับตัว list a นะครับแล้วก็เพิ่มค่าเข้าไปบวกเท่ากับ นะบวกเท่ากับอะไรดีครับผมก็ สร้าง list ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ list นี้นะครับก็เกิดจากการ random ผมก็เรียก random นะฮะ นะ random นะครับแล้วก็สุ่มตัวเลขจำนวนเต็มนะฮะ randint นะฮะ นะตัวเลขจำนวนเต็มที่ผมจะสุ่มนะฮะจะอยู่ระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบ นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะพอเป็นแบบนี้ออกมาแล้วนะครับเราจะลองดูสิครับว่าเราสุ่มมาได้จริงเปล่าก็ไม่ใช่เรื่องยากครับก็ลองพิมพ์ A ออกมานะพิมพ์ A ออกมานะครับ พิมพ์ A ออกมานะฮะพอพิมพ์ออกมาปั๊บลองรันดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เกิดจากการสุ่ม สุ่มออกมานะฮะตัวเลขอยู่ในช่วงที่กำหนดนะครับถ้าเราสุ่มตัวเลขขึ้นมาเยอะๆนะฮะเราสามารถทดลองเขียนโปรแกรมประมวลผลอะไรได้มากมายเลย นะฮะคราวนี้ใน A นี้นะครับที่เราสุ่มออกมานะฮะใน list นะฮะก็จะมี method เกี่ยวกับ list เยอะแยะเลยนะครับ สมมติว่าผมใช้ method นี้นะครับในการ sort ข้อมูล นะฮะก็เป็น A นะครับอันนี้เวลาที่เราประมวลผลนะฮะเราก็ใช้ dot นะฮะแล้วก็เรียก method sort นะฮะ นะครับเรียงข้อมูลครับ นะฮะ อ่าดูนะพอผมเอา A มา sort แบบนี้ปั๊บแล้วผมก็ print นะ print A ดูนะฮะเกิดอะไรขึ้น print A ขึ้นมาปั๊บลอง run ดู นะฮะอันนี้นะครับก็เป็นการสุ่มตัวเลขนะฮะอันนี้ก็เป็นการเรียงข้อมูลนะครับจะนำใน list A ที่สุ่มขึ้นมาได้นะครับเรียงตั้งแต่น้อยไปมากนะฮะคราวนี้ใน method sort นี้นะครับก็ยังมี option ด้วยนะฮะนะ reverse ครับ นะฮะถ้าบอกว่า reverse นะฮะผมเขียนว่าเท่ากับ true นะฮะดูฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับลองรันออกมาปั๊บ นะอันนี้ก็เป็นเรียงอันนี้ก็สุ่มตัวเลขขึ้นมานะฮะจากนั้นตรงนี้จะเป็นการเรียงข้อมูลนะครับจากมากไปน้อย นะฮะทำอะไรได้มากมายเลยนะครับสมมติว่าผมอยากจะนับตัวเลขก็ได้ครับ ถ้าอยากจะนับว่าในนี้นะครับที่สุ่มมาเนี่ยมีเลขเจ็ดกี่ตัวก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ นะอยากสุ่มว่ามีเลขเจ็ดกี่ตัวผมก็เอา x นะครับเท่ากับครับเอา list A มานะครับแล้วก็ dot count นะอยากเข้าอะไรครับผมเข้าเลขเจ็ดครับว่ามีเลขเจ็ดกี่ตัว นะจากนั้นก็ปริ้นออกมาครับ นะปริ้นอะไรครับปริ้น x ครับนะสมมติว่าเอาให้มันดูรู้เรื่องนะฮะบอกว่าอ่าเจ็ดนะฮะเจ็ดเท่ากับสมมตินะฮะ แล้วตรงนี้นะครับผมก็เอา x มาปริ้น ลองดูนะฮะพอรันออกมาปั๊บนะฮะ นี่ฮะก็บอกว่าเจ็ดเท่ากับสองตัวนะครับเพราะนั้นเรื่อง list นะฮะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเท่าที่ให้ดูมาตรงนี้นะครับเป็น list แบบหนึ่งมิติลองสุ่มข้อมูลขึ้นมาแล้วก็ลองประมวลผลเล่นนะฮะจริงๆแล้วมันมี method ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นการเขียนโปรแกรมประมวลผลกับ array นะฮะอาจจะเรียกว่า array ก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าในภาษา Python นะฮะเราจะเรียกแบบนี้ว่าเป็น list นะฮะแต่มันคล้ายกับ array ในภาษา C กับใน Java นะฮะโดยที่ list นี้นะครับสามารถที่จะมีสมาชิกเป็น list ได้ด้วย นะฮะถ้าเกิดว่า list มีสมาชิกเป็น list ลักษณะนี้นะครับถ้าเรา ชินเรื่อง array ก็คล้ายๆกับ array สองมิติ นะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่อง list นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนี่เป็นพื้นฐานสำคัญในภาษา Python นะครับคราวนี้เราจะลองอ้างถึงสมาชิก ที่อยู่ใน list A นะฮะถ้าผมเขียนว่าจริงๆแล้วการอ้างสมาชิกนะครับเราจะใช้วิธี index ในการอ้างไปนะฮะผมเขียนว่า print นะฮะ นะถ้าผม print A มาแบบนี้ครับ นะฮะ print A แบบนี้นะฮะถ้ารันปั๊บ นะครับก็สมาชิก A ก็ออกมาแบบนี้เลย นะคราวนี้ถ้าผมบอกว่าผม print A นะครับแล้วให้ index เป็นศูนย์นะครับคือสมาชิกอันดับแรก นะฮะพอลอง print ออกมาปั๊บ นะฮะก็จะได้สมาชิกเป็นตัวนี้ครับเพราะตัวนี้นะฮะสมาชิกของ list มันเป็น list นะฮะตัวนี้ก็คือสมาชิกของ list ที่มี index เป็นศูนย์ นะคราวนี้เอาใหม่นะครับผมต้องการอ้างถึงตัวนี้ฮะ นะฮะอ้างถึงตัวนี้นะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะฮะเป็น index ที่เป็นหนึ่ง นะฮะรันออกมาปั๊บ นะฮะ ค่านี้ก็ออกมา สมมติว่าผมต้องการเข้าถึงสมาชิกตัวนี้ครับ เลขสามตัวนี้นะฮะ ถ้ามองเป็น array นะฮะอาจจะเป็นว่าแถวที่หนึ่งถ้าเรามองเทียบกับ array นะฮะแถวที่หนึ่งหลักที่สองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมก็เป็นศูนย์ นะศูนย์ตรงนี้นะครับเราก็จะได้สมาชิกตัวนี้มาต้องการระบุไปตัวนี้นะฮะ index ก็เป็นหนึ่งนะฮะเราก็อ้างแบบนี้ได้เลย นะฮะโอเคนะครับลองรันดูสิครับจะได้สามจริงไหม นะก็ได้สมาชิกเป็นสามนะครับคราวนี้ผมจะลองปริ้นออกมานะครับปริ้นข้อมูลออกมานะครับให้เป็นลักษณะของ เมทริกนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บแบบ array แบบคล้ายๆกับ array สองมิตินะฮะเป็น list แบบว่ามีสมาชิกเป็น list เนี่ย ก็คล้ายก็คล้ายๆกับ array สองมิติเช่นกันนะครับผมลองเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับวน loop อ่านเข้ามา ถ้าผมเป็น for i นะครับ in a ทุกท่านดูนะฮะเขียน for i in a แบบนี้นะครับก็เหมือนว่าเป็นการอ่านเอา i นะครับระบุที่สมาชิกของ list A นะผมปริ้นออกมาครับ ปริ้น a ออกมานะฮะ อ่าอันนี้ต้องปริ้น i นะฮะพอปริ้น i ออกมาปั๊บ ดูนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับโทษนะฮะ ปริ้นออกมาปั๊บลองรันออกมานะฮะนี่ครับก็จะเป็นพอ i เป็นศูนย์ครับก็ได้สมาชิกตัวแรกครับพอ i เป็นหนึ่งก็ได้สมาชิกตัวนี้ นะนี่คือ for i in a อ่านค่าสมาชิก i ทีทีละตัวเพราะนั้นค่า i ที่อ่านมานะครับคือสมาชิกที่อยู่ใน list นะคราวนี้เอาใหม่ครับถ้าผมบอกว่าผมอ่านตรงนี้ขึ้นมาปั๊บนะครับแล้วผมจะอ้างไปถึงข้อมูลแต่ละตัวที่อยู่ในนี้ฮะก็ไม่ใช่เรื่องยากครับก็ทำ loop สอง loop ขึ้นมาอันนี้ผมก็ for นะครับ j ตรงนี้ดูให้ดีนะฮะ j in อะไรครับ นะ i อ่านค่าสมาชิกในนี้ออกมาทีละตัว นะเพราะนั้นตรงนี้นะครับต้องเป็น for j in i ครับ โอเคนะฮะ for j in i นะฮะ ตรงนี้เว้นวรรคเข้าไปนะฮะ เว้นวรรคเข้าไป ตรงนี้ต้องพิมพ์อะไรครับ พิมพ์ j ออกมา ทุกท่านดูนะฮะ ถ้าพิมพ์ j ออกมาแบบนี้ปั๊บ รันออกมานะฮะก็ได้รูปแบบนี้นะถ้าผมบอกว่าต้องการให้พิมพ์นะครับ เรียงกันไปในลักษณะของเมทริกซ์ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับนะผมเข้าตรงนี้ครับ เว้นวรรคนิดนึง ทุกท่านดูนะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือว่าให้พิมพ์ต่อไปในแนวนอนนะฮะ เราก็เขียนว่า n นะฮะ เท่ากับนะฮะ แล้วก็ที่ว่าง ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ รันออกมาปั๊บ ออกมารูปแบบนี้เลย เพราะอะไรครับ พอ j in i ไปทำแรกพิมพ์ตรงนี้ใหม่ปั๊บ แล้วก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยนะฮะ พิมพ์ต่อไปเรื่อยนะฮะ คราวนี้ถ้าผมบอกว่าถ้าผมต้องการพิมพ์ออกมาในลักษณะของเมทริกซ์สมมติว่าเราไปเรียนเรื่องเมทริกซ์นะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ก็บอกว่าถ้าพิมพ์ใน j เนี่ยจบแล้วนะครับ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะมันขึ้นบรรทัดใหม่เป็นขึ้นบรรทัดใหม่ของ for นี้นะฮะ ผมก็เคาะ enter ลงมานะครับ แล้วผมก็พิมพ์ดูนะฮะ พิมพ์แบบนี้นะฮะ ถ้าขึ้นบรรทัดใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็ backslash n โอเคนะครับ ลองพิมพ์ออกมาสิครับ จะเป็นลักษณะของเมทริกซ์ไหมนะครับอ่านี่ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการพิมพ์นะฮะ ข้อมูลที่อยู่ใน A นะครับ ใน list A ออกมาเป็นลักษณะของเมทริกซ์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาตัวอย่างนี้นะครับ ไปประยุกต์เก็บข้อมูลแบบเมทริกซ์ง่ายๆได้นะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับ ลองคิดโจทย์มาแล้วลองทำนะครับ จากที่เรียนมาทั้งหมดนะครับ ลองคิดทำแบบฝึกหัดง่ายๆครับ ลองสร้างเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B นะครับ เป็นขนาดสามคูณสามนะกำหนดค่าต่างๆเข้าไปเองครับกำหนดค่าไปตรงๆ หรือรับทางคีย์บอร์ดก็ได้นะฮะแล้วเขียนโปรแกรมนะครับ หาการบวกของเมทริกซ์ A บวก B ว่ามีค่าเท่าไหร่ ลองดูนะครับ ลองทบทวนเท่านี้ก่อนนะฮะ พื้นฐานขอให้ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียนอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้ต่อไปนะครับ ลองดูนะครับไม่